หมุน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  ตามเสร็จแล้วเห็นบ่เห็นปั่นอัตโนมือเลยได้บัดนี้ บ่ หมายบ่ปั่นเองอัตโนมัติ ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมา นี่เครื่องซักผ้าพังครับเครื่องซักหรือว่าคนบ่มีเครื่องซักผ้าครับเอามาประดิษฐ์เครื่องมือ DIY ครับนี่ เห็นบ่เครื่องมือปั่นแห้งครับปั่นแห้งอัตโนมือครับนี่ หมุน วิธีง่ายๆครับ ง่ายๆกับทำตะกร้า ตะกร้านะครับแบบเสียกมัดเสียกมัดนั่นคือเดี๋ยวนี่สมมติว่าผ้าเขาซักแล้วล้างแล้ว เราก็ ใส่ง่ายๆครับเครื่องมือง่ายๆนี่บัว ใส่ตะกร้าไปครับ นี่ใส่ตะกร้าไปแบบนี้ครับแล้วก็หมุนหมุนเลยครับ หมุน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  ตามเอาสุดเลยครับแล้วแต่ ครับแล้วแต่ใครสีมาความเร็วความแรง นะครับ นี่เสร็จแล้วไหนบ่ไหนปั่นอัตโนมือเลยได้บัดนี้ บ่ หมายบ่ปั่นเองอัตโนมัติอัตโนมัติครับ คุณน่ะ อ่าอ่าเห็นบ่ สังเกตว่าน้ำน้ำน้ำครับเห็นบ่น้ำไหลออกน้ำบอกแห้งแท้ๆแหละครับโอ้ อืม ไม่ใช่ปัญหากับพ่อบ้านอีกต่อไปครับเพราะว่าเมียสิใส่ซักหรือว่า บ่มีเครื่องซักผ้าหรือว่าเครื่องซักผ้าพังนี่ครับวิธีง่ายๆแก้ไขสถานการณ์ก่อน ครับนี่เห็นบ่เขาก็ปั่นเสร็จแล้วครับตากเลยครับต้องตาก นี่ ไหนกันเสียห้อง นี่ครับ ไปผลครับ นั่นเห็นไหมครับ บ่ต้องซื้อแบบนี้อืมง่ายๆ ครับผมนี่แหละครับถ้า เป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับพ่อบ้านใจกล้า ก็ให้ กดซับสไครบ์หรือว่า กดไลค์ให้ด้วยครับผมครับผม